สว่างสว่างสว่างตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยา
ถือกันแล้วใส่
วันนี้เรามาเพื่อสิ่งนี้อย่างเดียวเลย
ใส่นะคะ
เรามาเพื่อแบบโอ้ย
อ๋อพอดีได้แต่ว่ายังไม่สะดวกคุยพอดีอยู่ข้างนอก
กว่าจะได้กินนะ
เออ
ปอว่ามันอันนี้ไปหมดแหละ
อ่า แล้วเราสี
อากาสีม่วงแทนนะแอมลูกปอชิมอ่ะ
เออ
อร่อย
อร่อยนะทุกอันพอจะเอาอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราแลกกันอ่ะ
กา
อ่ะตัวเองถ่ายตรงนี้แล้วก็เอา
อร่อยปะ ไปไงถ่ายอยู่ถ่าย หันหน้ามาดีหันหน้ามาดิ ไอติมทำมาเต็มนะ อันนี้อะไรนี่รสอะไร
มะม่วงค่ะ
มะม่วงเหรอ ไม่นะรสอะไร ลิ้นจี่ อันนี้อะไร โอ้ยอร่อยมากหันมาดิหันมาดิ หันมา
ดื่มด่ำ
แล้วลูกบอลกินยังไงอ่ะ หันตั้งดิ มาถืออันนี้
มีรอยกัดแล้วนะ
ลูกบอลกินหน่อยแล้ว
อันนี้แล้ว
ดูทุกคนกำลังมัวมันนะครับ
อันนี้อร่อย
แล้วไอติมเราก็ละลาย